ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำอาหารของ อีกัวน่านะครับ นี่ฮะ อันนี้ปลูกไว้พอดีเลย แล้วอีกัวน่าชอบกินมากเลยครับนี่ มันเบอร์รี่นะฮะ สุกๆนะครับ มันเบอร์รี่นี่นี่นี่ครับเนี่ย อีกัวน่าชอบ กินมากครับ แล้วก็กินได้ ใบได้ด้วยนะครับนี่ชอบกินใบเนี่ยด้วย ตอนที่มีลูกสุกเราก็เอาลูกสุกให้ด้วยครับ ถ้าไม่มีเราก็เอาใบให้กินนะครับ อีกัวน่านะฮะ เห็นไหมครับนะ นะฮะนะ ชอบชอบกินเชอร์รี่กับชอบกิน มันเบอร์รี่นะครับนี่ โอ้โห สุดยอดเลยนะฮะ เนี่ยพอดีผมปลูกไว้นะฮะนี่ เชอร์รี่ครับ นี่ฮะเชอร์รี่ นี่ ปึ๊บ เก็บให้เขากินทุกวันได้เลยนะครับเนี่ยเขาชอบมากเลยครับเนี่ย นี่เชอร์รี่ นี่มันเบอร์รี่นะฮะเนี่ย หย่อนไปไว้เลย เดี๋ยวเขาจะกินเขาเองฮะนี่ อีกัวน่าชอบทาน ได้ใบได้ด้วยนะครับใบก็ถ้าไม่มีลูกก็กินใบได้ด้วยนะครับเขาอืม กินง่ายครับ อีกัวน่า อืม อืม ครับ เลี้ยงง่ายมาก ปลูกปลูกไว้แล้วก็สามารถเก็บให้เขาทานได้นะครับนี่ นี่เชอรี่ นะนี่ ปั่นไปไว้เลยปุ๊บอืม เดี๋ยวเขาจะ กินเอง กินได้ทั้งใบทั้ง ลูกนะครับ ไอ้ มันเบอร์รี่ แต่ถ้าเป็นเชอร์รี่ก็ทานผลนะครับนี่ ทานผล ปลูกไว้เป็นซุ้มไว้แล้วให้ทานเลยครับเนี่ย ซุ้ม เชอร์รี่ด้านหนึ่งแล้วก็มันเบอร์รี่ด้านหนึ่งนะครับเนี่ย มันเบอร์รี่ทานได้ทั้งใบทั้งผลนะครับสุก นะครับ นี่ผลสุกเราก็เก็บมาให้เขา นี่ครับ ถ้าเชอรี่สุกแล้วก็ เอาให้เขากินเหมือนกันได้ ครับ นี่นี่นะฮะ ถ้าเขาหิวเขาจะมางับงับกินเอง ครับ นี่ อาหารชั้นเยี่ยมครับใบ มันเบอร์รี่แล้วก็ลูกสุกของมันเบอร์รี่นะฮะ แล้วก็เชอร์รี่เชอร์รี่นี่ชอบมากเลยครับนี่ อืม เอ เนี่ยฮะนำเสนอเกล็ดสาระนะครับ แล้วก็ผักบุ้งอีกอันนึงเขาก็ชอบนะครับใบผักบุ้งครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ นำเสนอเกร็ดสาระดีๆแก่ พ่อแม่พี่น้อง ครับ ขอบคุณนะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ บ๊ายบายจูเนียร์ยูฮู